พี่บีเป็นไงครับ ขอแบบมุมแฟนบอลเลย แชมป์ไหม มั่นใจจัด
คือครั้งเนี้ยแอบคิดว่าจะเอาถ้วยไปคืน
นั่นแน่
เอาจริงๆ เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ย ทั้งสองครั้งเนี่ยอยู่ที่เวมบลีย์ทั้งสองครั้งนะ แล้วมันมีประเด็นหลังเกมว่าทำไมเกมเนี้ยมันถึงได้ขยับขึ้นมาเตะเร็วขึ้น
เออ
เพราะว่ามีการปะทะคารม แต่ยังไม่ถึงขนาดขั้นที่ว่าลงไม้
อืม
อืม
ลงมือนะหลังเกม เพราะว่าทั้งสองครั้งนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลอ่ะเป็นผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษ ซึ่งมันมันบาดหัวใจแฟนฟุตบอลอยู่ทั้งทั้งทั้งสองอัน
อืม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 
อืมอืม
ก็เลยแอบคิดแบบนี้อยู่ แอบคิดแบบนี้อยู่ว่าเฮ้ยมันจะไปคืนถ้วยให้กันหรือเปล่า เพราะมันเคยมีในกรณีของมิลาน
เป็นทฤษฎีสมคบคิดเหรอ
เออเป็นทฤษฎีสมคบคิด
อ่า
อื
แต่พอเมื่อคืนนี้พอชนะลู
ม
นั่นแน่ไปแอคอีกแล้ว
ตันขนาดนี้ มันก็เลยแบบกอลัมเลย
สิ่งที่พี่บีพูดปุ๊บปรากฏครึ่งแรกลิเวอร์พูลสี่เชลซีศูนย์ทฤษฎีสม
อ่า
ก็เลยก็เลยคิดว่ามันมันมันยากมาก
คบคิด
เออเรียก
เกมเนี้ยเพราะว่ากลัวว่าคล็อปเนี่ยเขาจะเขาจะเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ในเกมเนี้ย
คิดเยอะเหรอ
คิดเยอะเกินเงี้ยเหรอ
ใช่คล็อปแอบคิดว่าคล็อปจะคิดเยอะกว่าโปเชติโน่คิดเยอะแน่นอน
อืมโอ้คิดเยอะอันนี้คิดเยอะ
รับรองคิดเยอะแน่นอน
คิดหลายซับหลายซ้อนไง
ใช่ แต่ด้วยความที่ว่าถ้าตัวผู้เล่นมีเท่าไหนนะแล้วคล็อปกล้าใส่ลงไปเนี่ย
ใช่ อืม
อืม
ไอการที่บางทีตัวน้อยอ่ะมันอาจจะทำให้เขาไม่ต้องคิดมากก็ได้ แต่นี่คือถ้วยที่มันจะเป็นปฐมบทในการเดินต่อทั้งฤดูกาลที่เหลือนะ
สี่ถ้วยนะ
แล้วพี่บีไม่มองเรื่องพลังแฝงเหรอ
พลังแฝงมีแน่ครับ พลังแฝงลิเวอร์พูลเหนือกว่า
น่าเห็นไหม
อืม
เหนือกว่าชัดเจน
จากการที่ครอปออกมีผลชัดเจน
ใช่ มีผลชัดเจน
แต่
ไม่ไม่ไม่มีแรงตกเลย
แต่
จริง ๆ ไม่มีแรงตกเลย
อืมอืม
มีแค่ว่าในช่วงหลังในคล็อปแค่ว่าเปลี่ยนตัววันนั้นแหละวันที่เจออาร์เซนอลที่ที่ต้องเอาเทรนต์ออกเนี่ย
อืมเจ็บ
อันนั้นนะคือผิดก่อนที่จะไปพลาดนะ คือเป็นการเปลี่ยนแท็กติกที่กดอาร์เซนอลไม่ได้
อืม อืม
ที่เหลือเปลี่ยนแท็กติกดีหมด
อืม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 แต่ปอเชตติโน่เขาก็ออกมาแสดงความมั่นใจนะบอกว่าผมเขาพูดแบบนี้เลยนะเขาบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นไปได้แหละที่เราจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้แล้วบอกว่า
อืม อ่า มันก็ต้องพูดอย่างนั้น
อาจจะสร้างจิตวิทยาให้ลูกทีม
เรา เราอ่าเรากำลังจะลงเล่นกับทีมที่ที่เก่งเป็นอันดับที่สองของโลก
ใช่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อ่
นะ
อ่า
า
อ่า
อ่า
อันดับหนึ่งใครอ่ะ
แมนซิตี้สิต้องยกให้เขา
อ่า
สำหรับเชลซีเหรออันดับหนึ่งไอ้บู๊บพอแพ้คาบ้าน แพ้คาบ้านบู๊บ
อ่ะ
แล้วบู๊บไปชนะสเปอร์อีกโอ้โห
รอเชียร์กันแล้วกันนะครับสำหรับเชลซีกับลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับนะครับถ้วยแรกของเกาะอังกฤษมาดูว่าหงแดงหรือว่าสิงโตน้ำเงินครามจะสมหวังนะครับโปเชติโน่ของคุณปาล์มจะได้อยู่ต่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับถ้วยนี้นะครับ
ใช่ อืม อ่า ครับ จริง
ส่วนเจอเก้นคล็อปนะครับจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะเทพนิยายให้แบบสวยงามสมบูรณ์แบบ
จริง
สี่แชมป์
สี่แชมป์ได้หรือไม่ก็ต้องเริ่มจากถ้วยนี้
ยากจริงๆอ่า
ถูกไหม เพราะ triple แชมป์มันมีคนทำอยู่แล้วไงอ่
อ่าอ่า
ใช่
า
ใช่
สี่นี่ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรนะ
Quadruple
อ่า
อ่าเดี๋ยวกำลังกำลังมา
ขออีกทีเหมือนเดิมไหม
Quadruple
ไม่ใช่หนูยังไม่ใช่แบบนี้
Quadruple
อ่าขอขอสำเนียงจีนหน่อย
อ๋อ คว้างหลุกพัง
ขอบคุณมาก
ไม่คิดว่าซีนจะส่งมาตอนนั่งตั้งนานข้างหน้าก็ไม่นัด
Quadruple เออ ไม่นัดเลย
คุยเรื่องอะไรกันอยู่
เออ